สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอดโจ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ พ่อนั่นกรรมการชุดนั่นสี่คนเพิ่นย่างน่ะนั่นเพิ่นย่างครับครับ อ๋อพี่น้องบรรยากาศนะครับ รอบๆ
วันนี้คาดว่าอะเนี่ย
ครับ อันนี้
แต่แรง
แม่ค้าใช่ไหมครับ
แม่ค้าค่ะ
ยังโสกันบ่ทันได้แล้วแม่นบ่
เรื่องหยัง
เรื่องมองขาย
เอาเขาหมอลำสิเล่นแล้วขายของท่านแล้วอยู่
เสีย ของใดก็ตั้งว่าใดก็เลยบ่รู้ว่าสิตั้งไว้ไสไหมค่ะ
เอาจังซี่บ่ต้องตั้งบ่ต้องขายเขาเบิ่งหมอลำลงมื้อนี้
ว้า
<laughs>
เอามันมีหม่องตั้งเนาะ
มาแตาไสนี่แม่มาแตาไสมา
มาแต่ว่าปีค่ะ
ว่าปีโอ้มื้อคืนไปบ่มื้อคืน
บ่ขึ้นไม่ได้ไปค่ะเฮ็ดเอาเขาขึ้นเรามันก็แล้วค่ะ
ปกติไปน้ำสาวน้อยเฮาดูบ่
ไปอยู่ดูอยู่ค่ะมืออยู่เกาะบัวแดงก็ไปอยู่ค่ะ
อ๋อเกาะบัวแดง
ปทุมรัฐค่ะ
ปทุมรัฐ งานลอยกระทง
ค่ะ
โอ้มื้อนั้นคนอาญะเด้
คนอันยะ
แสดงว่าหมานเด้นี่
มันอยู่ค่ะ
นั่น แต่มื้อนี้เนี่ยนั่น คุยกับกรรมการไป
กำลังหาของอยู่ค่ะ ฮะ
เป็นจังได๋ไทเฮาคันได้เห็นกลางลานย่างสามรอบแล้วคันได้เห็นกลางลานจ้ะ
ย่างสามรอบแล้วลูกว่าท่านได้เฮ็ดหยังจังแนวอยู่แต่ว่าสิเฮ็ดจังได
เจ้ แสดงว่าเฮา walk in เขามาจองหน้างานเลยแม่นบ่เนี่ย
จ้าแม่มาได้ชี้มือหามือแกมาดูค่ะเพิ่นก็บ่เห็นใจ
บ้านแม่อยู่ไส
บ้านแม่อยู่สุวรรณ
สุวรรณภูมิ
จ้า
เออ
บัดนี้ก็ที่แรกว่าพ่อแม่ก็ว่าสิลงแล้วบัดนี้เพิ่นว่า
แม่นอยู่เพิ่นก็กลับง่ายๆนึงดอก
บ่ให้ขายเหล้าขายยา ก็เสียค่าที่ไปแล้วมันสิได้
บ้านเฮาก็อยู่คาคืบบ้านเฮาหนีไปเอาเงินคืนกันยากหลาย
ละ
เขาขายอิหยังนี่
ขายลามขายลูกชิ้นก็สิมีเหล้านี่อยู่ตัวเนาะลูกก็สิได้เงินพันให้เพิ่น
เอาพี่น้องเป็นกำลังใจให้
จ้า
ผู้ค้าผู้ขายก็ขอให้โชคให้หมาน
จ้าลูก
ผู้จัดงานก็ให้คนปังๆหมอลำก็ให้เสียงฮ้อง
อยากให้เพิ่นได้อยู่เสียเพิ่นอยากให้เพิ่นได้กักมานะ
ๆครับ เอาย่างเบิ่งให้กำลังใจทุกคนครับ
จ้า
โอ้โหเต็มเต็มครับ เต็มครับ ตรงขายของล็อกขายของกับว่ามีหม่องขาย
เอาหมู่นั่นตัดสินจังได๋สิได้ กูจะตั้งร้านเด้อแล้วนี่
ทอดละไปทอดละไปทางผีขายละไป
ยังไม่ได้ทอดเลย
โอ้ย
แม่ค้าก็ยังไม่ตื่นเลยนั่นน่ะ
เออให้เพิ่นนอนงามๆไว้ก่อนเดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งดอก เปิดหัวไว้แล้ววังเช้านี่ เออ อันพี่น้องครับร้านทอดนี่สวยแต่ ข้าวมันไก่สวยสวยครับ
เก่งค่ะ
เออ สวยสวย
ข้าวไข่
ข้าวมันสวยไง ข้าวสวย
ข้าวไข่เจียวก็มีนะคะ
ครับเออ
ข้าวกี่ก็มี
ครับ แสดงว่าที่เห็นพ่อค้าแม่ขายเพิ่น เขาได้ลงโตกันบ่มื้อนึง
แม่น เพิ่นได้ลงโตแต่ว่าบัดนี้เอาไปมาหมู่ก็สิเป็นที่ว่าง
หมายถึงว่าให้ตรงนี้เป็นว่างจีมัน
เขาไม่อยู่ลงใน เขาบ่ลงเขากลับ
อ๋อซุ่มนั่น
บ่มี
สิกลับเพิ่นเก็บ
คือกัน
ขายเบิดไอ้เฮ็ดขายโลด
ไปเฮ็ดขาย88อย่างแม่มื้อนี้
เอ้าอันนั้นเพิ่นเก็บติน่ะ เพิ่นเก็บบ่น่ะ ฝั่งนั้นเก็บ
นี่เก็บเพิ่นกลับบ้าน เขาบ่ลง
เพิ่นบ่
เจ้าไม่มาลง
เพิ่นบ่ได้คุยกัน
บ่ลงโตกันเลยจ้ะ
แม่นี่ทอดใหม่ๆหมาดๆแม่นบ่ครับ ไปงานบ้านมื้อคืนนี่แม่เส้นมื้อคืนนี่อยู่สุรินทร์สังขะอยู่งานอัน สีขอ ไฟน้ำทงนี่เพิ่น แจ้งเบิดเลยเพิ่นไต่แมงขายแม่นบ่เห็นบ่เส้นนั้น
แมงร่วมครับ
แมงร่วมนี่หมายถึงว่าเปิดนี่มันลงตามนี่
แมนแมน
หมายถึงว่าบ้านนั้นเพิ่นเฮ็ดเป็นธุรกิจ
ครับแถวอันกะละแมะ
อืม นี่เด้อพี่น้อง ร้านอิหยังล่ะ เชอชอเชอเชอเชียนแมลงทอด คนขายบ่ทันได้ตื่นครับ พี่น้อง FC ถามหา
ขายอยู่ยัน6 โมงเช้า
เออมื้อเช้าเห็นเพิ่นฮอดเต้ยลาอยู่ อันนี้ก็ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวเรือ พี่น้องบรรยากาศนะครับช่วงเตรียม ร้านค้าร้านขาย เดินครับ กว้างครับ พื้นที่ พาพี่น้องมาเบิ่ง FC กลุ่มนี้ครับกำลังสิมา น่าจะจ้องๆมองๆหาหม่องลง ได้ระบอมองศาสตร์ปู
เดี๋ยวก็เอามาอันบางหันรถหลาจ้า
อันซุ่มในบ้านเจ้าภาพจ้า
อ๋อ เจ้าภาพให้เพิ่นให้ทางไก่ปูก่อนเนาะ
จ้า
จ้า
เจ้าภาพเขาอะไรให้อยู่น้ำสังกะสีแถวนี่ล่ะ
ว่าแม่นเจ้า ติ ใครอยู่บ่ว่าเจ้าภาพต้องเอาก่อน
พ่อเขาได้เอินออก
จ้า
ของเฮาเก็บครัวเรือนบ่คือบ่
อันจ้างเขาเอา
อ๋อแล้วแต่ไผสิจ้างเขาเอา
บ่แมนแล้วแต่ไผสิจ้างให้จ้างเลย หัวละเลย
นอกจากเด็กนักเรียนไม่จ้าง
อืม ฟรี
เฉพาะบ้านนี้
อ๋อบ้านนี้
เพราะทำ
นี่เราต้อง
เจ้าภาพเฉพาะบ้านเจ้าภาพ
มีกรรมการสกรีนทั้งหน้าตอนนี้เบิ่งว่าเป็นบ้านเจ้าของ
จ้าก็ นั่นแหละ
เพราะมื้อแลง
เสียเงินพอแต่ต้องเป็นบ้านเราอย่างเดียว
มื้อแลงเขาสิบ่อ้างว่าหลานผู้ใหญ่บ้านหลายคนบ่เนาะบัดนี้
เขาจำหนาได้อยู่
เต้
ก็จูเลย
ครับ
เฉพาะบ้านเราเมื่อคืนจ้า เราก็อยู่ค่ะกำลังทำข้อสอบ
ป๊าดถังขยะมางามแท้ อืม ถังขยะ เฮ็ดถังขยะใหม่ครับ ถังขยะ ทำจากไม้ เป็นวัสดุธรรมชาตินะครับรีไซเคิลได้พวกนี้ อ่ะ คลิปนี้นะครับฝากพี่น้องไว้ ตรงนี้ก่อนนะครับช่วงนี้เพิ่นกำลังปูสาดอ่ะเอาสาดไปปูแล้วไปไปไป ทยอยทยอยไปแล้ว
หัวหน้าถ่ายไปเลยครับผมมีมังนังเลยไปสาดไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มองไหนมองไหน ได้มองไหน มองได้มองได้ นี่ละกลางคักนี่
มันไม่ออกยากหรอก
สอดแจ้งตัว นะครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ